สถานการณ์การประท้วงในประเทศเนปาลยังทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดวันที่ 11 กันยายน 2568 สื่อต่างประเทศหลายสำนักรายงานข่าวว่า กลุ่มผู้ประท้วงกลุ่มคนรุ่นใหม่ หรือที่เราเรียกกันว่า Gen-Z ได้จุดไฟเผาโรงแรมฮิลตันที่กาฐมาณฑุ ซึ่งเป็นหนึ่งในโรงแรมที่สูงที่สุดของประเทศ จนได้รับความเสียหายอย่างหนัก ท่ามกลางความไม่พอใจของประชาชน ในการประท้วงต่อต้านรัฐบาลที่จำกัดการเข้าถึงแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดีย รวมถึงต่อต้านการคอร์รัปชัน ความเหลื่อมล้ำ และความไร้ประสิทธิภาพของรัฐบาลค่ะ ตามรายงานได้ยืนยันว่า โครงสร้างพื้นฐานและทรัพย์สินส่วนใหญ่ของโรงแรมได้รับความเสียหายจากเพลิงไหม้ และมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอจากโดรนที่แสดงให้เห็นด้านหนึ่งของอาคารสูงหลายชั้นแห่งนี้ ถูกเผาเสียหายจนหมดจด พร้อมกลุ่มควันลอยคลุ้งไปทั่วบริเวณค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะแม้ว่ากองทัพทหารเนปาลจะเข้าควบคุมสถานการณ์ด้านความมั่นคงอย่างเต็มรูปแบบแล้ว แต่ความไม่พอใจของกลุ่มเยาวชน และประชาชนต่อปัญหาการบริหารประเทศ และการทุจริตยังคงลุกลาม โดยเฉพาะในหมู่คนรุ่นใหม่สำหรับโรงแรมฮิลตันที่กาฐมาณฑุเพิ่งเปิดให้บริการในเดือนกรกฎาคม 2567 ด้วยความสูงกว่า 64 เมตร และใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณ 7 ปี ด้วยงบประมาณราว 8,000 ล้านรูปีเนปาล หรือประมาณ 60 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN